สดุดีบทที่ 15 คำอธิษฐานขอการทรงนำและการปกป้องของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์ยกจิตใจของข้าพระองค์ขึ้นต่อพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์อับอาย ขออย่าให้ศัตรูได้ปรีดาปราโมทย์เหนือข้าพระองค์ อย่าให้ผู้ที่รอคอยพระองค์นั้นอับอายเลย แต่ผู้ที่ทรยศโดยไม่มีเหตุ ขอให้อับอาย ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงให้ข้าพระองค์รู้จักพระมังคลาคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิธีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์ และขอทรงสอนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่วันยังค่ำ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงระลึกถึงพระกรุณาและความรักมั่นคงของพระองค์ ด้วยสิ่งเหล่านั้นมีมาแต่กาลก่อน ขออย่าทรงระลึกถึงบาปในวัยหนุ่มหรือการละเมิดของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ด้วยเห็นแก่ความดีของข้าพระองค์ ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ ตามความรักมั่นคงของข้าพระองค์ พระยาเวห์ประเสริฐและเที่ยงธรรม ดังนั้นจึงทรงสั่งสอนพระมังคลาคาแก่คนบาป เพราะพระองค์ทรงนำคนที่ถอนใจไปในสิ่งที่ถูก และทรงสอนพระมังคลาคาของพระองค์แก่คนที่ถอดใจ พระมังคลาคาทั้งสิ้นของพระยาเวห์เป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริงแก่ผู้ที่รักษาพันธสัญญาและพระโอวาทของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ ขอทรงให้อภัยความชั่วของข้าพระองค์ เพราะมันใหญ่โตนัก ผู้ใดเล่าเป็นคนยำเกรงพระยาเวห์ พระองค์จะทรงสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือก เขาเองจะอยู่เย็นเป็นสุข และพงศ์พันธุ์ของเขาจะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ มิตรภาพของพระยาเวห์มีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระองค์ และพระองค์ทรงให้พวกเขารู้จักพันธสัญญาของพระองค์ ดวงตาข้าพเจ้าจ้องตรงพระยาเวห์เสมอ เพราะพระองค์จะทรงถอดเท้าข้าพเจ้าออกจากข่าย ขอทรงหันมายังข้าพระองค์ และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ว้าเหว่และทุกข์ใจ ขอทรงบรรเทาความยากลำบากในใจของข้าพระองค์ ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์ใจของข้าพระองค์ ขอทอดพระเนตรดูความทุกข์ยากและความลำบากของข้าพระองค์ และทรงอภัยบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ขอทอดพระเนตรดูว่า ศัตรูของข้าพระองค์มีมากเท่าใด และเขาเกลียดชังข้าพระองค์เข้ากระดูกดำสักเพียงใด ขอทรงปกป้องชีวิตของข้าพระองค์ และช่วยกู้ข้าพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์ต้องอับอาย เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ขอให้ความซื่อสัตย์สุจริตและความเที่ยงธรรมปกป้องข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงไถ่อิสราเอลออกจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา